เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Tree of Savior Neverland กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับผมมีสิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ภายในตัวเกมสำหรับผู้เล่นใหม่มาฝากใน part นี้นะ จะมีหัวข้ออะไรกันบ้างนั้น ก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเพื่อนๆสำหรับหัวข้อแรกที่เราจะพูดถึงนะครับผมนั่นคือในส่วนของออฟอุปกรณ์ภายในเกมนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าอุปกรณ์สวมใส่ภายในเกมครับมันจะมีหลากหลายระดับและที่สำคัญระดับสีทองแล้วไม่ใช่ว่าเป็นระดับสุดท้ายแล้วนะครับมันจะมีโอกาส drop ในส่วนของดอกไม้ ซึ่งดอกไม้ในที่นี้ครับมันจะเป็นตัวที่จะเพิ่มในส่วนของค่า status ของอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆเนี่ยให้มันมากยิ่งขึ้นนั่นเองเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราได้อุปกรณ์ระดับสีทองมาที่เป็นเลเวล30 เท่ากันแต่อันหนึ่งมีดอกไม้กับอีกอันหนึ่งไม่มีดอกไม้ status ที่อุปกรณ์ให้กับเราเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันได้อย่างแบบชัดเจน และนอกจากนี้ครับในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยเรายังสามารถย้ายออฟเสริมที่เราต้องการได้อีกด้วย แต่ก็ต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับว่าการย้ายออฟเนี่ยเราจะทำการย้ายได้แค่ 1 ชิ้นต่ออุปกรณ์เท่านั้น การย้ายออฟแต่ละชิ้นครับเราจะต้องคัดออฟที่ดีที่สุดของอุปกรณ์เซตนั้นๆในกรณีตัวอย่างครับเช่นถ้าในรองเท้าของเราเนี่ยมีค่า status เนี่ยที่น่าสนใจหลากหลายค่าเลย เราก็ควรเลือกค่าที่มันเหมาะกับตัวละครของเรามากที่สุด แล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญมากที่สุดในการย้ายไปให้อุปกรณ์ชิ้นอื่นนะครับและนอกจากนี้เวลาเราลงดันเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราจะ drop ในส่วนของอุปกรณ์เกลืออยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็สามารถนำออฟจากอุปกรณ์เกลือเนี่ยมาย้ายใส่อุปกรณ์หลักของเราได้อีกด้วย ซึ่งในส่วนนี้ครับเราจะเริ่มคัดออฟจริงๆ ก็น่าจะช่วงประมาณหลังจากที่เราใช้อุปกรณ์ที่เป็นดอกไม้ทั้งหมดก่อนนะครับแล้วเราก็จะมาโฟกัสในส่วนของการคัดออฟแต่ในกรณีที่หลายๆคนนะครับ drop อุปกรณ์มาครับเพื่อนๆยังสามารถเอาอุปกรณ์ที่เพื่อนๆ drop เนี่ยมาขายในร้านค้าได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ให้คนอื่นเนี่ยไปซื้อนะครับและนอกจากนี้เราจะได้รับในส่วนของดอกไม้สีเงิน ซึ่งดอกไม้สีเงินเนี่ยเราจะใช้ในการซื้ออุปกรณ์ชิ้นที่เราต้องการ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าการซื้ออุปกรณ์ถ้าคุณข้ามในส่วนของเลเวล20 ไปแล้วนะครับหรือว่าซื้อของเลเวล20 แล้วให้ข้ามไปซื้อของเลเวล40 ต่อไปเลยนะครับของ 30 เนี่ยก็ปล่อยผ่านไว้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าในกรณีที่เราอยากจะซื้อครับเราก็สามารถกดซื้อได้ อันนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจเนาะเช่นอ่ะผมซื้อชิ้นนี้มา ผมต้องการใช้งานนะครับผมอ่ะผมก็กดใช้ แล้วผมก็จะต้องลุ้นด้วยนะครับว่ามีโอกาสติดภาษาต้นไม้ไหมตีตาปุ๊บ ยืนยัน อันนี้คือไม่ติดนะครับ ถ้าไม่ติดภาษาต้นไม้ครับ status ตัวนี้จะน้อย แต่ถ้าติดเนี่ยเราจะได้รับ status จากตรงนี้เยอะมากๆ ประมาณ 13,000 14,000 เลยก็ว่าได้ หรืออาจจะมากกว่านั้น แล้วในกรณีที่เราสืบทอดครับ เราก็จะต้องมาคัดออฟที่ดีที่สุดของอุปกรณ์ชิ้นนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโจมตีกายภาพ cri หรือว่า SP Arena นะครับ อันนี้มีอยู่ที่อยู่แล้วดีกว่า อันนี้โจมตีผู้เล่น อันนี้เราจะเอาไปโจมตีกายภาพเพิ่มเติมก็ได้ครับ หรือจะเอา SP Arena ส่วนตัวแล้วผมเอาโจมตีกายภาพเพิ่มเติม ก็กดไปครับปุ๊บ แล้วก็กดยืนยันครับ อุปกรณ์ชิ้นนั้นก็จะย้ายออฟมาแล้ว แล้วก็ชิ้นนั้นก็จะหายไป หลักๆแล้วครับ เราจะเริ่มโฟกัสจริงๆ ก็หลังจากที่ได้ในส่วนของอุปกรณ์ที่เป็นภาษาดอกไม้นะครับ หรือว่าภาษาต้นไม้เนี่ยที่เป็นโชคเพิ่มเติมไอเนี้ยจะดีที่สุดนะครับสำหรับเซตอุปกรณ์เนาะ อย่างต่อมาครับในส่วนของหัวข้อที่2นั่นก็คือในส่วนของตั๋วแมวเนี่ยเราสามารถฟาร์มหาจากไหนได้บ้างสำหรับตั๋วแมวภายในเกมครับหลักๆแล้วนะครับสิ่งที่เราสามารถได้รับง่ายที่สุดก็คือการลงหอคอยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเวลาเราลงหอคอยเนี่ยถ้าเราไปสูงขึ้นเนี่ยเราสามารถซื้อกล่อง สุ่มได้มากขึ้น ซึ่งกล่องสุ่มครับจะมีขายในตลาดเนาะแล้วก็ไปที่ร้านค้า จากนั้นครับก็เลื่อนลงมาครับเนี่ยครับมันจะมีส่วนของหอคอยโบราณครับอันนี้คือเราสามารถซื้อได้ เวลาเราซื้อครับเราก็จะได้รับในส่วนของคูปองแมวเนี่ยคูณ5เนาะแล้วก็ปลาตากแห้งแล้วก็ปลาแช่แข็งเนี่ยเอาไว้อัพระดับได้ไอ้ส่วนนี้ก็จะใช้ในส่วนของการเพิ่มพลังได้ จะซื้อก็ได้ครับเพราะว่ามันจะต้องใช้เพชรในการซื้อ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะเอาเพชรไปทำอย่างอื่นก็ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมก็จะมีในส่วนของวิธีการใช้เพชรใช้อะไรนะว่าสามารถหาได้จากไหนแล้วก็ใช้อะไรคุ้มนะครับสามารถซื้อตรงนี้ได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะสุ่มให้ได้ในส่วนของสัตว์เลี้ยงสีแดง ถ้าได้สัตว์เลี้ยงสีแดงมา status ก็จะสูงขึ้นนะครับสามารถสุ่มตรงนี้ได้ หรือจะไปในส่วนของการทำภารกิจพวกนี้ได้เช่นเดียวกันครับก็จะได้รับตั๋วเช่นเดียวกัน แต่ก็ต้องบอกเลยก่อนว่าภารกิจพวกนี้ครับมันจะเป็นภารกิจแต่ละพื้นที่นะครับผมก็สามารถทำได้หมดเลย นอกจากที่เราจะได้ในส่วนของตั๋ว GACHA แมวแล้วนะครับเราจะได้ในส่วนของ skill point นะครับชิ้นส่วนการ์ดสีแดงสีทอง แล้วก็อื่นๆนะครับในส่วนของพวกหินตีบวกอะไรเงี้ยก็สามารถได้รับจากจุดนี้ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆก็ลองไปต่อสู้ดูได้หรือว่าปั้นพลังให้สูงกว่านี้แล้วก็ไปต่อสู้เพื่อนๆก็จะสามารถได้รับตั๋วแมวเพิ่มเติมมาอีกนะครับผมและนอกจากนี้ยังไม่จบนะครับในส่วนของตั๋วแมวเนี่ยเพื่อนๆยังจะสามารถได้รับจากการทำกิจกรรมกิลด์หรือว่ากิจกรรมจำกัดเวลาที่มีบอกในส่วนของโหมดนะฮะทุกอย่างคือได้รับของรางวัลตามที่โหมดบอกแล้วก็มีโอกาสได้รับของมากกว่านี้อีกเยอะเลย ไม่แปลกใจครับที่ทำไมพลังในส่วนต่างๆของเกมเนี่ยสามารถดันได้เยอะมากๆนั่นเอง อย่างต่อมาครับในหัวข้อที่3นั่นก็คือในส่วนของเงินภายในเกมเนี่ยเราจะหายังไง ซึ่งเงินในที่นี้ครับผมจะยกไปในส่วนของดอกไม้สีเงินนะครับซึ่งเป็นสกุลเงินที่เราใช้มากที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการซื้ออุปกรณ์หรือว่าทำอันต่างๆครับหลักๆแล้วรายได้จากจุดนี้ครับเราจะได้จากการขายอุปกรณ์ที่เรา drop จาก dungeon ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ผมเคยเจอมานะครับก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ที่ตรงข้ามสายที่เราใช้นะครับส่วนตัวแล้วนะครับผม drop ในส่วนของอุปกรณ์ในส่วนของสาย Shadow เยอะมากๆ จะสังเกตว่าในส่วนของบันทึกการขายครับผมก็จะขายพวกรองเท้า Shadow นะครับคือ ในส่วนของสายอื่นอ่ะผม drop เยอะนะครับเมื่อเทียบกับสายตัวเอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของเลเวล35 ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยเราก็จะได้จากการลงดันขนส่งนะครับคุ้มกันแล้วก็กิจกรรมอื่นๆที่มีจัดมาให้เราก็สามารถเอาจุดนั้นนะครับมาขายได้ ส่วนใหญ่แล้วอุปกรณ์ที่จะขายได้ดีนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ระดับสีทองเพราะว่าเขาจะซื้อมาเพื่อเปิดหาออฟดอกไม้นะครับที่จะเป็นออฟที่จะช่วยเพิ่ม status ในส่วนนี้เราก็ขายในจุดนี้ได้ครับและเวลาเราขายครับเราก็จะได้รับในส่วนของดอกไม้สีเงินมา เราสามารถนำดอกไม้สีเงินครับไปขายในตลาดได้อีกด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะขายนะ ก็ประมาณ 100,000 ก็จะได้เพชรประมาณ 47 ซึ่งเพชรเนี้ยก็จะเป็นเพชรในเกมนะครับไม่ใช่เพชรเติมเนาะอัมพันธ์สีเนี่ยจะเป็นเพชรเติมส่วนอัมพันธ์แสงเนี่ยก็จะเป็นเพชรฟรีนะครับที่เราได้จากการทำกิจกรรมหรือว่าขายเพชรตรงนี้นะครับแต่ต้องบอกเลยว่าเวลาเราได้มาครับเราก็สามารถสะสมตรงจุดนี้ครับไปทำการซื้อของอื่นได้แต่เท่าที่ดูมามันไม่ค่อยคุ้มนะครับเพราะว่าถ้ามันเป็นแบบว่าเพชรเติมมามันจะคุ้มมากกว่านะเพราะเวลาเราซื้อเนี่ยก็จะซื้อเป็นแบบเติมซะส่วนใหญ่นะครับเห็นไหมส่วนใหญ่เวลาเราซื้อเราก็ซื้อเพชรเติมนะครับผมก็เลยมองว่าถ้าเอามาขายไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าอยากขายก็ไม่ได้ห้ามนะแล้วแต่การตัดสินใจเนาะส่วนตัวแล้วผมก็แนะนำว่าค่อยๆดองไว้แล้วก็เราซื้ออุปกรณ์ที่เลเวลสูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ 30 35 อะไรประมาณนี้หรือจะข้ามไปในส่วนของเลเวล40 เลยก็ได้เน้นอุปกรณ์ที่ยังไม่มีออฟดอกไม้เป็นหลักนะเพราะว่าถ้าเราไปซื้ออุปกรณ์ที่มีออฟดอกไม้เหมือนกันแล้วเราซื้อเลเวลที่สูงกว่าแต่ไม่มีออฟนะครับจะเสียดายมันผมเช่นผมซื้อกางเกงเนี่ยเลเวล20นะครับแต่อันนี้มีออฟดอกไม้ CP 12,000ใช่ไหมผมซื้อของเลเวล35ไม่มีออฟครับประมาณ 9,000 ซึ่งก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีก็ต้องการย้ายออฟมาแทนนะครับซึ่งผมแนะนำว่าซื้อชิ้นที่ยังไม่มีออฟดอกไม้จะดีที่สุดนะครับผมอย่างต่อมาครับในส่วนของการ์ดหาได้จากไหนกันบ้างนะครับสำหรับการ์ดในเกมนะครับหลักๆแล้วมันจะส่งผลต่อระบบการ์ด skill ไว้ทุกคนระบบการ์ดนะครับมันจะเพิ่ม status ให้เราเยอะมากๆซึ่งแต่ละการ์ดมันก็จะมีไล่ระดับเนาะหลักๆแล้วนะครับการ์ดจะสามารถได้รับจากการทำกิจกรรมต่างๆภายในตัวเกมถ้าเพื่อนๆไม่รู้นะครับก็กดไปในส่วนของคำว่าโหมดนะแล้วก็สังเกตไหมว่ามันจะมีอันที่เป็นแบบการ์ดเนี่ยเช่นอันนี้นะครับท้าทาย arena ห้วงลึกนะครับศูนย์ชั้นเนี่ยตอนนี้กิจกรรมเปิดแล้วก็สามารถกดท้าทายได้เลยแล้วก็มีโอกาสได้การ์ดม่วงแล้วก็การ์ดทองเนาะซึ่งมันเป็นการ์ดขั้น 2 ของเลเวล40 ครับเพื่อนๆสามารถสะสมกันไว้ได้นะเวลาเรากดก็คือกดว้าไปได้เลยแล้วก็ตั้งปาร์ตี้ไว้นะครับจะตั้งเองก็ได้หรือว่าจะเข้าปาร์ตี้คนอื่นก็ได้ครับก็พยายามทำกิจกรรมตามช่วงเวลาคือตัวเกมครับมันจะมีช่วงเวลาจำกัดให้เราทำก็แนะนำว่าทำกิจกรรมตามช่วงเวลาให้ดีที่สุดเนาะแล้วผมก็กดเข้าตี้ไปปุ๊บก็ตามหัวหน้าก็แล้วแต่หัวหน้าปาร์ตี้จะพาไปนะครับเราก็ไปแล้วก็จะได้ชิ้นส่วนอัพการ์ดมาแล้วก็เอาชิ้นส่วนนั้นนะครับมาหลอมเป็นการ์ดแล้วก็เมื่อหลอมเป็นการ์ดแล้วก็มาดูว่าออฟหรือว่าคุณสมบัติของการ์ดนั้นน่ะมีอะไรที่ส่งผลต่อตัวละครเราบ้างเราเป็นสายอะไรเราเป็นเวทเราเป็น heal นะครับเราเป็นแท้งอะไรประมาณนี้ครับเราก็สามารถคัดในส่วนนี้ได้เช่นเดียวกันเนาะและนอกจากนี้ครับก็จะได้รับในส่วนของการทำภารกิจพื้นที่อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ที่ได้รับตัวแมวไอ้ตรงนั้นก็จะได้รับในส่วนของชิ้นส่วนมาเหมือนกันครับก็มีโอกาสได้รับชิ้นส่วนถึงขั้นสีแดงเลยนะเว้ยทุกคนถ้าจะให้เทียบนะครับผม นี่เลื่อนลงไปข้างล่างอันนี้ก็ต่อสู้ได้นะครับและนอกจากนี้ครับการ์ดเราสามารถหาได้จากการทำกิจกรรมนอกเหนือจากนี้ได้นะครับแล้วก็ได้ drop บ่อยเป็นพิเศษก็จะเป็นในส่วนของพวกกิจกรรมเกี่ยวกับกิลด์นะครับไม่ว่าจะเป็น war guild ยึดฐานหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับกิลด์ครับจะได้การ์ดเยอะแล้วก็ arena ก็ได้รับเช่นเดียวกันครับและหลักแล้วนะครับเวลาเพื่อนๆอยากหาการ์ดอะไรเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูในส่วนนี้ได้นะมันจะมีบอกเลยนะว่าแต่ละส่วนแต่ละจุดเนี่ยสามารถหาได้จากไหนกันบ้างก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะใช้ในส่วนของออฟหรือว่าคุณสมบัติแบบไหนนะครับก็สามารถมาเลือกหาในส่วนนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนใครที่อยากจัดเซตการ์ดก็ดูในส่วนของความสามารถของตัวละครว่าตัวละครของเราเนี่ยเป็นประเภทอะไรถ้าเป็นในส่วนของเวทนะครับเวทแรงจากอะไรก็สามารถเลือกได้แล้วก็ทำให้เป็นเซตจะดีที่สุดเพราะว่าวาง4ใบเนี่ยเวลาตีบวก6เนี่ย CP จากจุดนี้ก็จะได้เยอะเช่นเดียวกันส่วนไหนไม่ได้ใช้ครับเพื่อนๆก็สามารถย่อยทิ้งได้นะครับผมโอเคครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ภายในตัวเกม Tree of Savior Neverland ก็หวังว่า part นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยครับแล้วเราไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ